บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เริ่มใช้เมื่อไหร่มีผู้ชมถามมานะอ่ะไปตามข่าวให้แล้วนะครับข่าวสตางค์มีเดีย ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับสำหรับทางการลงทะเบียนนี้นะครับล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคลังยืนยันนะครับว่ารายเก่าเนี่ยยังคงได้ใช้สิทธิ์ไปเรื่อยๆรัฐบาลมีเงินในการโอนเงินเพียงพอจนถึงเดือนตุลาคมนั่นหมายความว่าตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยกรกฎาคมยาวไปจนถึงตุลาคมยังไม่มีการลงทะเบียนนะฮะอันนี้คือข่าวล่าสุดแล้วนะครับแต่ถ้าหากว่าหลังจากวันนี้ที่สตางค์เนี่ยได้มีการพูดไปเนี่ยหากมีการอัปเดตหรือเปลี่ยนแปลงจากรัฐบาลเนี่ยจะบอกกับคุณผู้ชมอีกทีนะครับและจะบอกว่าเริ่มใช้เมื่อไหร่เนี่ยรัฐบาลคาดว่าจะใช้ปีงบประมาณหกเก้านั่นหมายความว่า ถ้าเร็วที่สุดสิ้นปีหกแปดถ้าช้าที่สุดก็คือต้นปีหกเก้านั่นเองสำหรับการใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่และย้ำว่าคนที่จะลงทะเบียนนั้นจะต้องเป็นรายใหม่เท่านั้นส่วนรายเก่ารัฐบาลจะพิจารณาอัตโนมัติจากข้อมูลที่มีอยู่หากข้อมูลของรายเก่าเนี่ยตรงตามเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดก็จะได้รับสิทธิ์ไปต่ออัตโนมัตินั่นเองดังนั้นใครที่เป็นรายใหม่ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐรอไว้เลยเพราะว่าจะลงทะเบียนผ่านแอปนี้นะฮะอันนี้คือข้อมูลล่าสุดนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ